สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดป่าห้วยลาดนะครับ จังหวัดเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนเดินไปดูชมบรรยากาศสวยมากเลยดู ฮะด้านหน้า คนมาท่องเที่ยวกันเยอะมาก อันนี้มีที่มีลานจอดรถด้วยนะครับ วัดป่าห้วยลาด มีร้านกาแฟ ต่างๆเยอะอยู่ ไปเดี๋ยวลอง ลองเดิน ลองเดินไปดู ดูฝั่งด้านนี้ดิอ่ะ สวยดี วิว วิวดีด้วยอ่ะ อยู่แบบภูเขาเต็มเลย โอ้ โห ดู สวยมาก ให้ดู อ๋อ เขาก็จะแบบมี บรรยากาศแบบ รูปปั้นอะไรเงี้ยเนาะ เดี๋ยวลอง เดี๋ยวลองเดิน เดี๋ยวลองเดิน อุ้ยตรงนี้ก็สวย โอ้ สวยอยู่นะ อืม เดิน อันนี้เป็น ศาลาเฉลิมพระเกียรตินะครับ วัดป่าห้วยลาด อยู่ที่ เอ่อ ตำบลลานตมภูเรือจังหวัดเลยนะครับ จระเข้ จระเข้เหมือนมากเลย ตัวใหญ่มาก ทำเสมือนเยอะ อืม อยู่ด้านข้าง มันมีให้อาหารปลาด้านนู้นเดี๋ยวเราค่อยลงมานะ เดี๋ยวเราเดินไปดูบรรยากาศด้านนี้ก่อน ตรงนี้เป็น เป็นถ้ำเหรอ อ๋อ โอ้ยวิว แต่เดี๋ยวลองเดินเข้าไปด้านนี้ดีกว่านะครับ ถอดรองเท้าไว้ก่อน อืม อันนี้คือเป็นทางขึ้นลานพญานาคจำลองนะครับ ดู อ๋อเนี่ยเขา อ๋อในในอนาคตเขาจะทำแบบนี้ อลังการมาก อ๋อ นี่ไม่มีอะไร อันนี้ก็จะเหมือนแบบเป็นแพลนไว้ว่าจะทำอะไรต่ออย่างนี้นะครับ นู่นกำลังทำ ตรงนู้นน่าจะเป็นพญานาคนะที่เขากำลังทำอยู่อ่ะ จะทำเป็นพญานาคใหญ่ๆ ตามแพลน ตามแบบ ไปเดี๋ยวขึ้นไปด้านบนกัน อ๋อ เฮ้ยนู่นพญานาคใหญ่ ลองไปดูท่านนี้ดีกว่า อ๋อเขาทำแบบเดินไป หากันได้หมดเลยเนี่ย ในตรงนี้ก็สวย ให้ดู ให้ดูรูป สวยมาก ไปแล้วไปเดินต่อ อืมเข้า ศาลาเฉลิมพระเกียรติด้านหลังได้นะครับ อันนี้ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงปลูก ต้นศรีมหาโพธิ์ไว้ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับต้นนี้ บรรยากาศร่มรื่นดีอยู่นะ เดี๋ยวลองขึ้นไปด้านบนดู เนี่ยเดี๋ยวเขาก็สร้างไปเรื่อยๆตามแบบแผนแบบใหญ่มากเลยนะวัดเนี่ย ที่เราเดินมา โอ้ โหใหญ่มากอลังการมาก นู่นดู ดูใหญ่มาก โอ้ สวยอะ นี่คือ
ค่ะมาใหม่รับดอกไม้เลยค่ะคนละกระถางนะคะได้เลยจ้าสนใจจะมีเสร็จตู้ได้เลยนะคะเชิญเลยค่ะ
แผ่นทอง เดี๋ยวเรา
รับดอกไม้ไหว้พระเลยค่ะ
รับดอกไม้ไปไหว้พระกันดีกว่านะ
ถวายพระไตรได้นะคะไตรละหนึ่งร้อยบาทนะคะมีคุณพระนั่งรับอยู่ด้านหน้าจ้ะ
ให้
หยิบได้เลยนะคะเชิญเลยค่ะ
ครับ โอ้แผ่นทอง โอ้ย มีมีพระด้วยไปเดี๋ยวเราโอ้เนี่ยมีวัตถุมงคล มีวัตถุมงคลอีกแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาต่อนะเราไปไหว้พระด้านหน้ากันก่อน หลังจากที่ไหว้พระเราค่อยไปบูชาวัตถุมงคล นี่คือเต็มจะเต็มแขนแล้วเนี่ยอันนี้ของวัดสายไหม อันนี้ก็จะมีเอ่อ เอ่อท้าวเวสสุวรรณมีอะไรต่างๆนานาเยอะแยะเลยทุกคน เต็มแขน พกไปเวลาไปต่างจังหวัดนะเราก็จะเอ่อใส่ข้อมือไป เป็นสิ่งป้องกันสิ่งชั่วร้าย โอ้ย พระองค์ใหญ่มาก นู่น ทำบุญกัน ไหว้พระก่อน นี่ สาธุ สาธุสาธุ นี่หลังจากทำบุญเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเรามาดู สิ่ง ศักดิ์สิทธิ์ <laughs> สิ่งศักดิ์สิทธิ์กัน อ๋ออันนี้แบบ นี่มีเป็นแบบเป็นพระพุทธรูปเดี๋ยวขอตัว บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะทุกคน จัดมาแล้วทุกคน <laughs> เป็นกำไลนะครับเดี๋ยวให้ดู ก็ ช็อปไปเรื่อย บูชาไปเรื่อย เยอะมากอยู่ห้องอ่ะ นี่ เป็นกำไลขนช้างนะครับ ก็ เดี๋ยวจะใส่ข้อมือ เนี่ย เรียบร้อยจากวัดป่าห้วยลาดอ่า อยู่ที่เลยนะครับเดี๋ยวใส่ข้อมือไปเลยอันนี้ของของวัดอะไรนะวัดสายไหมแล้วก็แบบเนี่ยมีอะไรเยอะแยะเลยเนี่ยมันเป็นเงินแล้วก็อันนี้เพิ่มเข้าไป อยู่ที่หนึ่งเก้าเก้าเก้านะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เดี๋ยวออกไปด้านนอก นี่ทุกคนมีอาหารปลาด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะเอาอาหารปลาไป ให้อาหารปลาอยู่ด้านหน้าเนี่ย เขามีอยู่ตรงนู้นให้อาหารปลา อ๋อหรือว่าด้านล่างก็มีเออเดี๋ยวเราค่อยไปเอาด้านล่างดีกว่า โอ้ย นี่ใส่เรียบใส่เรียบร้อยแล้ว <laughs> กำไล กำไลหาง หางช้าง ตรงขนขนตรงหางช้างนะครับเนี่ย โอ้ยดูบรรยากาศ เย็นสบายมากลมเย็นมาก อืม เนี่ยเราลงด้านล่าง รองเท้าเราถอดไว้ตรงนั้นเนี่ย เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง โอ้ย นี่ก็คือวันนี้จะไปวัดหลายวัดอยู่นะ คาดว่าน่าจะเต็มแขน น่าจะถึงข้อศอก <laughs> ดูนี่แขนดำมาก แขนไหม้มาก มีพี่ ไป เอ่อคาเฟ่หนึ่ง มีพี่ที่ เป็นเจ้าของคาเฟ่บอกว่า ทำไมแขนไหม้ขนาดนั้น <laughs> เขาเห็นเขาเห็นแขนที่แบบอยู่ในแขนเสื้อกับแขนอยู่ข้างนอก เขาบอกว่าโอ้โหแขนไหม้หมดเลย บอกใช่พี่แขนไหม้ แดดเมืองไทย ดู อู้ สวยดี มาทำบุญเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ให้อาหารปลาฝั่งด้านขวามือของเรา ก็คือ เดี๋ยวเอารองเท้าก่อน อืมตรงนี้คนถ่ายรูปเยอะมากเลย อ๋อ มันเป็นตรงชื่อนะศาลาเฉลิมพระเกียรติ วัดป่าห้วยลาด อ๋อศาลตม ไม่ใช่ลานตม เราดูไกลๆมันเป็น ศาลตม ภูเรือ จังหวัดเลย เดี๋ยวมาใส่รองเท้ากัน ไป อุ้ยจระเข้ใหญ่มาก อยู่ตรงไหนนะ ด้านล่างมี น่าจะมีนะ อ๋อ นั่นไง อยู่ตรงนั้น อาหารปลา อาหารปลาถุงละสิบบาท มาทำบุญอาหารปลา อ่ะสองถุงแล้วกัน สองถุง สองถุง นี่ถุงละสิบบาทนะครับ แล้วก็หยอดไปยี่สิบ เรียบร้อย ได้อาหารปลาแล้วก็ นู่น เดี๋ยวค่อยไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมต่อ โอ้ สวยดีศาลาเฉลิมพระเกียรติ โอ้เนี่ยปลาเยอะมากมีลูกปลา ปลาตัวเล็กตัวน้อยก็มี เยอะมากเลยดู เราไปให้ตรงมือเราวางวางไว้ตรงหางจระเข้ได้ไหม เดี๋ยววาง วางไว้หางจระเข้ก่อน ฝากไว้ก่อนแป๊บหนึ่ง ดู ว่ามัน เทยากเนาะ เทอย่างนี้เลยแล้วกัน อู้ <laughs> มันปีนไม่ได้อ่ะให้ดู พามา ก็คือ เทยากก็เทอย่างนี้เลยแล้วกัน เนี่ย ให้มันไหลลงไป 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 นี่ เทอย่างนี้เลยแล้วกันนี่ นี่ นี่ <laughs> ไม่ปลา อีกถุงหนึ่งอีกถุงหนึ่ง โอ้ อีกถุงหนึ่ง อุ้ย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  อ๋อ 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 เทอย่างนี้เลยเทอย่างนี้เลย อ๋อมากิน โอ้ ปลาเยอะมากเลย ปลาตัวใหญ่ด้วยอ่ะ จริงมาก นี่นะครับ วัดป่าห้วยลาดดูบรรยากาศ ฟินมาก มาทำบุญนะ หลังจากที่เรา ไปเที่ยวที่อื่นมาเราก็ต้องมาทำบุญ ทำบุญเสร็จปุ๊บเนี่ยเหลืออีกจุดหนึ่งที่เราต้องไปไหว้ อ๋อเป็นแบบ เจ้าแม่กวนอิม ใหญ่มาก เดี๋ยวลองเดินดูกันเดี๋ยวทิ้งขยะสักครู่ ตรงนี้สวยมาก เป็นมุมที่แบบมาถ่ายรูปได้สวยมากเลย พระโพธิสัตว์กวนอิมอวโลกิเตศวรนะครับ สวยดี หลังจากทำบุญต่างๆเรียบร้อยให้อาหารปลานะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองไปดูฝั่งด้านนี้รู้สึกเขาจะมีเป็น ร้าน อะไรอ่ะ เขาเรียกอะไรจีจวาเหรอ <laughs> จีจวาเหรอชาจีจวาหรือว่าอะไร จัจจวาจีจวาไม่รู้ ชื่อร้านอะไรนะกาแฟ ไปกิน กาแฟนิดหน่อยอันนั้นอะไรอ่ะ อ๋อมีผลไม้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะทุกคน เดี๋ยวลองเดินดู อ๋อ จังวา ชื่อว่าร้านจังวาคอฟฟี่ อืม อ๋ออันนี้มีผลไม้ด้วย อ๋อเป็นเป็นผลไม้ น้ำผึ้งก็มีอ๋อนี่ ไม่ใช่มีขิงผง มีแบบ ผึ้ง ครับ โอ้อะโวคาโดอะโวคาโดเราก็ซื้อมาเงี้ยศูนย์สามสี่เราก็ซื้อ เนี่ยเห็นนะ ยี่สิบบาทยี่สิบบาท อะโวคาโดเราซื้อมาแล้ว พันศูนย์สามสี่กับพันอะไรสักอย่างหนึ่งอุ้ยเนี่ย อ๋อที่นี่เขาเยอะมากเลยหุยโลละยี่สิบบาท <laughs> โอ้ โลละยี่สิบแก้วมังกร เยอะมากเลยอะ แต่ว่าซื้อไปแล้ว เนี่ยเต็มเลยของ ของกินของใช้ ดู ดูเยอะมาก ขนมนมเนย แก้วมังกรแก้วมังกรแก้วมังกรโลละยี่สิบบาทเพราะที่นี่เขาปลูกเยอะมากเลยทุกคนคือปลูกเป็นแบบเป็นสวนเยอะแยะมากมาย โลละยี่สิบเองอะ เดี๋ยวลองไปเดินดู ไปดู อันนี้ดีกว่า มีอะไรน่าสนใจบ้างนะ อ๋อเป็น อาหารปลาก็มี เนี่ยบรรยากาศทั้งหมดของแบบวัดป่าห้วยลาดนะครับอนาคตเขาจะสร้างเยอะกว่านี้อีกนะเขาจะสร้างแบบเป็นพญานาคสีเหลืองใหญ่ๆอยู่ตรงนู้นด้วยแล้วก็แบบอีกเยอะ ในอนาคตนะครับ นี่เป็นแบบกาแฟ ชาเขียว คือเป็นชาเขียวปั่นกินดีกว่า โทษครับมีปั่นไหมครับ
ไม่มีจ้า
อ๋อมีแต่เย็น เราขอดูกัน ชาเขียว เอาชาเขียวเย็นก็ได้ครับ นี่ได้มาแล้วนะครับชาเขียว เดี๋ยวเราลองดื่มดู อืมอร่อยดี สี่สิบบาท นั่งชมวิว วัดป่าห้วยลาด ด้านนี้ตลาด ผลไม้เขาถูกมาก มีของฝากด้วย มันเป็นกระเทียมดองอ่ะ ด้านนู้นก็เป็นแบบพวกผลไม้อะโวคาโดพันศูนย์สามสี่พันอะไรแบบเยอะแยะพันพื้นเมืองอะไรของเขาเยอะแยะเลยนะครับแล้วก็ มีเอ่อแก้วมังกรแก้วมังกรถูกมากโลละยี่สิบบาทบางร้านโลละสิบบาทก็มีด้วยนะ <laughs> คือแบบไปซื้อที่ที่กรุงเทพอะโลละสามห้าสี่สิบอะไรเงี้ยซื้อที่นี่โลละสิบบาทยี่สิบบาท โอ้พกกลับบ้านแต่ว่า แก้วมังกรแล้วก็กินนะแต่ก็ไม่ได้กินเยอะตอนนี้ซื้ออะโวคาโดไปแล้วหกกิโล สี่ร้อย สี่ร้อยบาทนะครับซื้อโลละเจ็ดสิบมันจะมีตั้งแต่แบบห้าสิบบาทหกสิบบาทเจ็ดสิบบาทแล้วแต่นะแล้วก็เลือกเป็นไซส์ใหญ่สุดเจ็ดสิบบาทนะครับ ก็หกกิโลอยู่สี่ร้อย เนี่ยจัดผลไม้ไปอันนี้คือมาวัดแรกนะ